สวัสดีค่ะ สวัสดี เพื่อนๆนะคะ ทุกๆท่านนะคะ วันนี้เพื่อนพิมพ์ เพิ่งจะตื่นนะคะ เพื่อนๆ ตื่นเสร็จก็เปิดบ้านให้ลมโกรกไปมานะคะ เสร็จแล้วก็ให้อาหารปลารดน้ำต้นไม้ ก็จะมานั่งทาน กาแฟดำน้ำผึ้งนะจ๊ะ อเมริกาโน่ น้ำผึ้งนะคะ honey lemon อเมริกาโน่นะจ๊ะ นี่จ้ะเพื่อนๆขวดนี้คือขวดที่เราเปิดไว้แล้วเนาะ นี่ค่ะกาแฟที่เราชงไว้ ก็จะ ใส่น้ำผึ้งลงไปนิดหน่อยนะจ๊ะเพื่อนๆสายใยบางๆนิดหน่อยนิดหน่อย โน่น้ำผึ้ง วันนี้ไม่ได้ทานกับน้ำมะพร้าวน้ำมันมะพร้าวเนาะ อเมริกาโน่ honey lemon นะจ๊ะ honey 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 นะจ๊ะ เลมอนมะนาว ขอเดิน ไปเอามะนาว แบบไม่ต้องเตรียมนะเพื่อนๆเอา ง่ายๆง่ายๆนะจ๊ะ นี่เลยจ้ะ มะนาว เพื่อนพิมพ์ก็จะใส่ไป ทั้งเนื้อทั้งน้ำทั้งเปลือกนะจ๊ะ ใส่ลงไปเรียบร้อยแล้ว หอมเลยนะคะ เลมอน coffee honey lemon ดูหน้าตาค่ะเพื่อนๆเนาะ เนี่ย เมื่อเราคนได้ที่แล้วเปลือกมะนาวใส่ลงไปด้วย นี่นะจ๊ะ สูตรของใครก็ของใครนะคะ ใครชอบแบบไหนก็ ทำทานอ่ะชิมให้ดูก่อนนะ สุดยอดเลยค่ะเพื่อนๆและก็นี่นะคะ ซื้อฟักทองมาหนึ่งลูกเนื้อดูสิคะ หนึ่งลูก ต้มไปผ่าครึ่งนะคะซีกหนึ่ง ได้5 ชิ้น ซีกหนึ่งต้มได้ผ่าอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆเนี่ยค่ะทำอย่างนี้เลยเนาะ เนี่ยได้5 ชิ้นจ้ะ อันนี้ครึ่งลูกเนาะ ถ้าลูกหนึ่งเท่ากับเราได้10 ชิ้นถูกไหมคะ แต่เพื่อนพิมพ์อะต้มแค่ ซีกหนึ่ง เราก็แบบ มาทานกับกาแฟเนี่ยจ้ะ สีสวยงามดูฟักทองสิคะ เนื้อสวยจริงๆเนื้อเหลืองมาก คิดว่าเขาจะอ่อนนะว่าต้มมาเนื้อเขาแน่นแบบ แน่นจริงๆอ่ะ อร่อยมาก ดูกันนะจ๊ะ เพื่อนๆชอบทานไหมคะฟักทอง อันนี้ต้มนะจ๊ะไม่ได้นึ่งนะต้มเนื้อก็ไม่เละเนื้อก็แน่นปึ๊กแน่นปึ๊ก <laughs> ชุ่มฉ่ำน้ำเนาะ ถ้าฟักทองที่มัน แล้วแก่จัดอะ ต้มก็ได้นึ่งก็ได้ ต้มก็ไม่เละแต่ถ้าอ่อนอะนึ่งก็เละนะคะถ้าอ่อนนะ นั่งพูดกับ <coughs> นั่งพูดกับตัวเองเนาะ ทุกวันนี้ นอนตื่นมาสายค่ะลุกไม่ไหว ลุกไม่ไหว <laughs> ถ้าลุกมาแล้ว มึนหัวทั้งวันอย่างนี้ค่ะ เราก็ต้องนอนให้พอเนาะ ลืมไปให้เพื่อนๆดูเนาะเนี่ยน้ำผึ้ง เป็นสินค้าโอท็อปนะคะ ซื้อมาทีละ2 ขวด3 ขวดนะคะ ปกติที่จะทานกาแฟดำ coconut oil นะคะ coconut oil ก็ไม่ค่อยได้ทาน ใส่หวานใส่อะไรเนาะ บางครั้งเวลาเพลียๆเราก็อยาก ทานอะไรหวานๆเนาะ โอ้ บอก <laughs> จั่วหัวมาแล้วจั่วหัวมาแล้ว ไปกันต่ออย่าได้ท้อถึงมันจะแสนเหนื่อยเพียงใดนะ แสนเหนื่อยก็ยังพอไปได้แต่ถ้าล้านเหนื่อยอะสิ หนักกว่าแสนนี่ เหมือนบางคนมีเยอะเราก็อยากได้อีก ก็คือ แสนเหนื่อยก็ไม่ท้อแต่บางคนนะคะ หมื่นเหนื่อยก็ท้อแล้ว <laughs> พันเหนื่อยก็ท้อแล้วความอดทนไม่เท่ากันเนาะ <laughs> แสนเหนื่อยก็ไม่ท้อเขาบอกโอ้ย ไม่รู้จะหมื่นเหนื่อยก็ไม่ไหวไม่ไหวซะแล้วเนาะ ก็ให้กำลังใจทุกคนนะคะ เราก็พูด เล่นพูดหยอกกระเซาเย่ๆหัวเราะกันไปเฉยๆหรอก ท้อก็ต้องสู้ท้อเทียมไม่ได้ท้อแท้ <laughs> เดินหน้ากันต่อไปเนาะอยู่ที่ว่าถ้าเหนื่อยเยอะเกินไปก็พักบ้างแค่นั้นเองเนาะ เพื่อนๆทุกคนก็เหนื่อยเหมือนกันหมดแต่ว่า ใครจะมีความอดทนได้ มากน้อยแค่ไหนเท่านั้นเองเนาะ อย่างบางท่านที่ รุ่นราวคราวเดียวกับเราก็ตื่นตีสองตีสามทำขนมขายแถมมาไลฟ์สด แถมยัง ต้อง เดินทางนะคะ สุดยอดสุดยอดอันนี้ยกให้เป็น Special YouTuber <laughs> ชนิดพันธุ์พิเศษเนาะ เพื่อนพิมพ์ก็ สู้ๆไป กับเพื่อนๆทุกคนเนาะ <coughs> นั่งบน นั่งบนนอนบน ยังไม่ได้อาบน้ำเลยจ้ะเพื่อนๆ <laughs> ล้างหน้าแปรงฟันเปลี่ยนเสื้อผ้า เดี๋ยวเดินไปใกล้ๆซื้อ ผักซื้ออะไรนิดๆหน่อยๆแล้วค่อยมากลับมาอาบน้ำ <laughs> เพราะว่าออกข้างนอกแป๊บเดียวใกล้ๆค่ะเซเว่นเนี่ย แล้วเราก็กลับมา ถ้าเราออกบ้านเราก็ต้องอาบน้ำทุกครั้งที่กลับมาเนาะ เพราะตอนนี้ หลายคนน่ะ พอได้ฉีดเข็มที่2ก็ เริ่มที่จะแบบปกติเหมือนกับไม่เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ก็เปิดร้านขายของกัน เฮฮาปาร์ตี้เหมือนเดิม นั่งกินเหล้านั่งอะไรกัน เหมือนเขา ทำแบบชีวิตประจำวันที่เขาเคยเป็นเนาะ เขาก็คงจะแบบอยากให้บรรยากาศกลับคืนมาแต่ถามว่า เรายังคงต้อง safety อยู่ไหม ก็ควรจะมากๆเลยค่ะ ถ้าเรา การ์ดตกเมื่อไหร่ เดี๋ยวก็ มาเสียใจทีหลังเนาะ เมื่อวานก็ออกไปค่ะเพื่อนๆ เพราะว่า เท้าบวมเนาะเจออุบัติเหตุในบ้าน ก็ออกไปซื้อยา ก็ เห็นร้านค้าแบบแน่นขนาดแออัดกันมาก คนแออัดมาก เลยไม่ค่อยอยากไปตอนเย็นๆ ต้องไปตอนเช้าๆของวันที่ คนก็ไปทำงานกันหมดเนาะ เราก็จะ ออกไปตอนสัก 10 โมงอะไรเนี่ยประมาณเนี้ยค่ะ โหไม่ยังเลิกทานเลยฟักทอง วันนี้กับข้าวนะคะ มีน้ำพริกมะขามทอดใส่กะทิ ที่แล้วก็มีปลาทอด ก็มี ขาหมูพะโล้ ของกินมีแล้วแต่ว่าอยากจะซื้อพวกผักอะจ้ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เห็นไหมคะเพื่อนพิมพ์ทานหมดไป ซีกครึ่งนะคะ แน่นปึ๊กเลย ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเพื่อนๆ ขออนุญาตเตรียมตัวจะออกไปซื้อข้าวของสักเล็กน้อยนะคะ ค่ะขอบพระคุณนะคะทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอให้เพื่อนๆรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่นะจ๊ะ เจอกันหน่อยเจอกันใหม่บ๊ายบาย บ๊ายบายสวัสดีค่ะ